โอเคครับก็ ขอสวัสดีนะครับ ในในส่วนของวิชา อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมในในส่วนของเรื่องของการควบคุมอัตโนมัตินะครับโดยใช้ พี แอล ซี เนาะในส่วนของวันนี้นะเราก็จะคุยกันในส่วนของเนื้อหานะครับ ในส่วนของที่ เกี่ยวข้องกับ การใช้ พี แอล ซี นะครับในเรื่องของ การเขียนวงจร Selfhold นะครับ หรือวงจรที่สั่งให้ Output นะครับทำงานค้าง ทำงานค้างนั่นเองนะครับในลักษณะของวงจร Selfhold นะครับ Selfhold ก็จะคล้ายๆกับที่เราต่อในส่วนของวงจร Start นะครับ Start Motor เบื้องต้นใช้ Magnetic Contactor อ่าคราวนี้เรามาดูนะครับจุดประสงค์ของการเรียนก็คือต้องการให้เราเนี่ย สั่งให้ Output ทำงานค้างนะครับ ในส่วนของการเขียนวงจร ladder นะครับก็จะเป็นไปตามตัวอย่างที่เราเห็นข้างล่างนี้นะครับ ในส่วนของ การ ทำงานนะครับของ ladder ของ ladder ตัวนี้นะครับ ladder ตัวนี้จะมี input นะครับก็คือตรงนี้นะครับ input เราใช้ x ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับเป็นตัว input ซึ่งเดี๋ยวนะครับในการทดลองจริงๆครูจะใช้ขออนุญาตใช้ในส่วนของ x ศูนย์ ศูนย์ นะครับเป็น input นะครับส่วน output ที่เราใช้งานกันวันนี้ก็คือจะเป็น y ศูนย์ ศูนย์ นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ output ศูนย์นั่นเองนะครับ ในส่วนของโปรแกรมวันนี้ก็เราจะใช้ลักษณะการทำงานของหน้า contact output นะครับก็คือ y ศูนย์ ศูนย์ มา ล็อกนะครับมาล็อกการทำงานของตัว input x ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับตามตัวอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ เมื่อมีการ trig นะครับเมื่อมีการ trig หรือมีการกระตุ้นในส่วนของ x ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วนะครับก็จะส่งผลให้ y ศูนย์ ศูนย์ ทำงานนะครับเมื่อ y ศูนย์ ศูนย์ ทำงานหน้า contact ของ y ศูนย์ ศูนย์ ก็จะเปลี่ยนจากหน้า contact ที่เป็น เอ็น โอ นะครับไปเป็น เอ็น ซี เพราะฉะนั้นเมื่อเราหยุดทำการ trig x ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วนะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ก็ยังจะทำงานค้างอยู่นะครับก็จะเป็นไปตามรูปด้านล่างนี้นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า จังหวะที่หนึ่งนะครับจังหวะที่หนึ่งก็คือเมื่อเมื่อมีการกระตุ้นนะครับเมื่อมีการกระตุ้น input x สอง x สอง ศูนย์ นะครับก็จะเกิดกระแสไหลตามเส้นตามเส้นที่หนึ่งตรงนี้นะครับกระแสที่ไหลนะครับก็จะทำให้ y ศูนย์ ศูนย์ เนี่ย on นะครับเมื่อ y ศูนย์ ศูนย์ on นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้า y ศูนย์ ศูนย์ ที่เป็นหน้า contact auxiliary ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับตอนแรกเราคลิกแบบนี้นะครับขออนุญาตเนาะก็มีกระแสไหลนะครับเมื่อ มีการ trig แล้วนะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ทำงานไอตัว วาย ศูนย์ ศูนย์ หน้า contact ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะจาก เจ้า เอ็น โอ นะครับไปเป็น เอ็น ซี นะครับเป็น normal close ก็จะมีกระแสอีกชุดหนึ่งนะครับตามเส้นประตรงนี้นะครับไหล ผ่าน วาย ศูนย์ ศูนย์ นะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ก็จะทำงาน เมื่อเราหยุดนะครับเมื่อเราหยุด trig ในส่วนของ วาย สอง ศูนย์ แล้วนะครับเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเส้นสีแดงหมายเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะหายไปนะครับกระแสก็จะเกิดการไหลผ่านตัว วาย ศูนย์ ศูนย์ ข้างล่างนะครับหน้า contact ของ วาย ศูนย์ ศูนย์ นะครับผ่าน Y output วาย ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ก็จะ on ค้างตลอดเวลานะครับอันนี้คือการทำงานของ ladder ที่ใช้ลักษณะของการ Selfhold นะครับตอนนี้ ขั้นตอนนะครับเดี๋ยวครูจะทดลองให้ดูนะครับขั้นตอนการทดลองนี้ก็คือเราก็จะใช้ตัว พี แอล ซี ของ Mitsubishi นะครับ ก็จะเป็นบอร์ด ตัวนี้นะครับก็คือหน้าตาแบบนี้ในการทดลองนะครับซึ่งก็ได้เคยอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้ การเขียนโปรแกรมเนาะเราก็จะใช้โปรแกรม GX นะครับเราก็จะใช้โปรแกรม GX dvevoloper นะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าตาของ โปรแกรมก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของ GX dvevoloper นะครับเมื่อเราเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะ new project เนาะในส่วนของการ new project นะครับก็จะใช้ เลือกในส่วนของ serial ของ นะครับรุ่นของ พี แอล ซี ก็จะใช้วันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู นะครับเราเลือกแล้วก็กดโอเคนะครับอันนี้ครูจะไม่เซฟนะครับจะทำให้ดูก่อนกรณีที่เราจะทำการ Selfhold เมื่อกี้นะครับเนื่องจากว่า ตัว พี แอล ซี ที่เราใช้นะครับมันไม่มี input เอ็กซ์ สองสิบ เนาะมันไม่มี input เอ็กซ์ สองสิบ เพราะฉะนั้น ในการ ทำงานวันนี้นะครับครูขออนุญาตใช้ input ที่เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับแล้วก็ให้ ออกสภาวะการทำงานไปอยู่ที่ output ไปอยู่ที่ วาย ศูนย์ แทนนะครับคราวนี้การเขียน ladder นะครับเราก็จะเริ่มต้นที่ ตัว input ก่อนนะครับในที่นี้เราก็จะใช้ input ที่เป็น x นะครับ ตัวทีนะครับ x ศูนย์ ศูนย์ นะครับก็คลิก ขออนุญาตนะครับ x ตัวทีนะครับ x เนาะ แล้วก็ โอเคครับที่เมื่อกี้เป็นตัว O นะครับไม่ใช่ตัวศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นะครับเมื่อกี้ตามตาม ladder นะครับตาม ladder ก็คือ ก็จะส่งไปยัง output ที่เป็น y นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โอเค ทีนะครับ อันเนาะ พุทเป็น เป็น y ศูนย์ ศูนย์นะครับ ตัวนี้ออกมาเนาะจากนั้นเราก็จะทำการเอา output นะครับหน้า contact ช่วยของ output y ศูนย์ ศูนย์ มาล็อกนะครับมาล็อกในส่วนของเจ้า input x ศูนย์ ศูนย์นะครับเราก็จะล็อก output ด้วยตัว y ศูนย์ ศูนย์ อีกทีนึง ครับก็จะได้อย่างนี้ ครับอันนี้คือ ladder ที่จะใช้งานตรงนี้นะครับเมื่อได้ ladder ตรงนี้แล้วนะครับเราทำการตั้งพารามิเตอร์ของตัว พี แอล ซี ของเรานะครับให้ค่าพารามิเตอร์เนี่ย นะครับมันอยู่ที่ สองพัน นะครับก็คือค่าของ ตัวทีนะครับ ในส่วนของขออนุญาตนะครับช้านิดนึง โอเคครับเรามาตั้ง memory ตรงนี้นะครับให้อยู่ที่ สองพัน นะครับแล้วก็ end ไปนะครับ จะปิดตัวนี้ไป ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวต้องต้องวาดใหม่ เอาใหม่นะฮะ ก็ input ก็จะเป็น x x ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ไปสั่งการให้ตัว output นะ output y ศูนย์ ศูนย์ ทำงานนะครับโดยที่การทำงานค้างก็จะใช้ตัว x เอ่อใช้ y output y ศูนย์ ศูนย์ มาล็อกการทำงานของ x ศูนย์ ศูนย์ ไว้อย่างนี้นะครับจากนั้นให้ทำการ convert นะครับหรือกด เอฟ สี่ เนาะเมื่อแปลงไฟล์นะครับเมื่อเมื่อแปลงไฟล์ได้แล้วนะครับขออนุญาตหนึ่งนะครับ โอเค ครับ เมื่อเมื่อแปลงไฟล์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้สถานะการทำงานของเจ้า พี แอล ซี ของเรา นะครับ ตอนนี้ พี แอล ซี ของเราก็จะพร้อม นะครับ พี แอล ซี พร้อมใช้งาน ครับ พี แอล ซี พร้อมใช้งานก็จะมีไฟสีเหลืองนะครับไฟสีเหลืองติดติดสว่างขึ้นมาครับไฟสีเหลืองติดสว่างขึ้นมา ขออนุญาตนิดนึงครับ มีไฟสีเหลืองติดสว่างขึ้นมาคราวนี้ในส่วนของ การโหลดโปรแกรมนะครับการโหลดโปรแกรมเราก็จะตั้ง ในส่วนของ ตัวเข้าไปหัวข้อที่ออนไลน์นะครับแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ Transfer Setup นะครับเราก็ไปคลิกซีรีส์นะครับ การที่จะคลิกซีรีส์ได้นั้นนะครับนักเรียนต้องไป ดูในส่วนของ Serial Monitor ก่อนนะครับว่า ตัวนี้มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ COM port ไหน ครับเมื่อสมมุติเราตั้งนี้เสร็จเราก็ connection test นะค ครับ ถ้ามันถูก ถ้ามันถูกนะครับ ถ้ามันถูก เราก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ มันก็จะขึ้นว่า successful connected นะครับ with ตัว พี แอล ซี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็น ตัวนี้นะครับ ก็คลิกโอเค แล้วก็คลิกในส่วนของโอเคตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าต่างก็จะหายไป แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อออนไลน์อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ write นะครับ write ก็คือเขียน เขียนโปรแกรมตัวนี้ไปหา พี แอล ซี นะครับ ในส่วนของการ write to พี แอล ซี นะครับ เราก็จะทำการโหลดโปรแกรมก็คือ main กับตัว parameter ตัวนี้ลงไปที่ พี แอล ซี นะครับ เมื่อเมื่อติ๊ก main กับ parameter ตัวนี้เสร็จนะครับ ให้ทำการกด execute นะครับ มันก็จะขึ้น pop up มาถามว่าเราจะโหลดโปรแกรมเข้าไปไหมนะครับ เมื่อต้องการจะโหลดก็คลิก yes นะครับตอนนี้นะครับในส่วนของอ๋อโอเคนะครับ ปัญหาก็คือมีการกด run สวิตช์ run อยู่บนตัว พี แอล ซี นะครับ ทิ้งไว้ สังเกตว่าถ้า พี แอล ซี จะโหลดได้นะครับ ไฟเขียวเนาะนักเรียนจะสังเกตไฟเขียวตรงนี้นะครับ ไฟเขียวตรงนี้จะติดกระพริบนะครับ อันนี้หมายความว่าตรงนี้โหลดได้นะครับ ให้ให้กดให้ไฟเขียวกระพริบก่อนนะครับโอเค คราวนี้อ่ะเมื่อเราปลดล็อกไปแล้วนะครับ มันก็จะโหลด ในกระบวนการโหลดก็จะใช้เวลานะครับ โหลดจนมันเต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการโหลดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับ ก็จะโอเคนะครับ มันโหลดเสร็จแล้วเขาก็ถามนะครับ จะ run ไหมนะครับ ก็จะ complete นะครับแล้วก็ปิดตัวนี้ไป คราวนี้โหมดการ run นะครับ ก็กดสวิตช์ที่อยู่บนบอร์ดนะครับ ให้ตัวไฟเขียวติดค้างนะครับครูจะทดสอบนะครับ โดยการคลิก input เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ลงลงกาวนะครับ หรือลง common นั่นเองนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เราอยู่ใกล้กับ common นะครับ สังเกตนะครับ แอล อี ดี นะครับ ตัว Y วาย ศูนย์ นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะติดสว่างขึ้นมา ถ้าเราคลิกนะครับนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟสีแดงนะครับ ซึ่งไฟสีแดง แอล อี ดี สีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะแสดงสถานะว่าตอนนี้ วาย ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้นะครับ มันกำลังทำงานค้างอยู่ครับ อันนี้ในส่วนของโปรแกรม Selfhold แต่โปรแกรมนี้จะมีปัญหาคือ ถ้าเราไปใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะไม่มีการยกเลิกการทำงานของ วาย ศูนย์ นะครับ ซึ่งการยกเลิกการทำงานของ วาย ศูนย์ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็สาธิตนะครับในส่วนของการ set hold นะครับ แต่ว่าเท่าที่เราดูเนี่ยมันมีปัญหาก็คือ หากเราใช้สภาวะในการ set hold นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ output นะ มันก็จะทำงานค้างนะครับให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้คือในส่วนของ พี แอล ซี นะครับ เราจะ trig output นะครับ output ที่เป็น วาย ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เมื่อเรา trig output วาย ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สังเกตว่าในส่วนของ อ่าเรา trig input วาย ศูนย์ ศูนย์ ไอ้ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับขอโทษทีนะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ก็จะทำงานค้างนะครับ เมื่อเรา trig ไปมันก็ไม่มีผลนะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ก็จะทำงานค้างตลอด ซึ่งถ้าเราไปต่อใช้งานจริงๆแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาว่า มันก็ทำงานค้างนะครับไม่มีการ reset ได้นอกจากเราจะดึงปลั๊กนะครับ หรือปิดสวิตช์ main switch อย่างเดียวทีนี้ ในการแก้ไขปัญหานะครับ เขาก็จะใช้ในส่วนของ วงจรนะครับ นะวงจรดังรูป ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมีการใช้ Input อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ Input ที่เขาใช้งานกันก็คือ จะเป็น Input X ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ซึ่งมีสถานะของ Input เป็น สถานะ Input แบบ เอ็น ซี นะครับ เหมือนต่ออนุกรมกับตัว เอ็กซ์ สอง ศูนย์ กับ วาย ศูนย์ ศูนย์ นะครับคอนเซปต์การทำงานก็คือเมื่อมีการ trig X ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ กระแสก็จะวิ่งผ่านนะครับ Input ทั้งสองตัวก็คือ X ศูนย์ สอง ศูนย์ ผ่าน X ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ซึ่งเป็นหน้า contact แบบ เอ็น ซี อยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปที่ ทำให้ Y output Y ศูนย์ ศูนย์ ทำงานนะครับ เมื่อ output Y ศูนย์ ศูนย์ ทำงานเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ contact Y ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำงานด้วย ก็จะเปลี่ยนหน้า contact เป็น เอ็น ซี นะครับ นะเมื่อเราเราหยุด trig ที่ X สอง ศูนย์ นะครับ Y ศูนย์ ก็จะทำงานค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ เมื่อมีการ trig นะครับ หรือมีการกระตุ้น นะครับ ในส่วนของ input ที่เป็น X ศูนย์ สอง สี่ นะครับ X สอง สี่ ตรงนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับ เมื่อเปลี่ยนสถานะจาก เอ็น ซี เอ็น โอ กระแสที่เคยผ่าน X ศูนย์ สอง สี่ ก็จะหยุดไหลนะครับ ก็จะส่งผลให้ Y ศูนย์ ศูนย์ หยุดทำงานด้วยนะครับ ดังในส่วนของ timing diagram ตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวครูจะทดลองให้ดูนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้เนาะจะลบตัวนี้ออกไปก่อนครับ อ่ะคราวนี้นะครับจะใส่ input เนาะอันนี้ในตัวอย่างนี้ขออนุญาตใช้ในส่วนของ x เป็น x ศูนย์ หนึ่ง แล้วกันนะครับ ก็จะใช้ x ศูนย์ หนึ่ง แทนเนาะก็วงจรก็จะเป็น ไดอะแกรมนะครับหรือ ladder diagram ก็จะเป็นดังรูปนะครับที่เราเห็นตอนนี้นะครับคราวนี้เมื่อเราทำการเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ compile นะครับหรือ convert นะครับอ่าตัวนี้ก็ convert นะครับแล้วก็ทำการโหลดตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ เข้าไปในเจ้า พี แอล ซี ครับก็เข้าไปที่หัวข้อเดิมก็คือ ถ้า transfer setup นี่เราไม่ต้องตั้งแล้วนะครับ เราตั้งครั้งแรกแล้วครับมันจะจำได้ตอนนี้ก็เข้าไปที่ write to พี แอล ซี ก็เหมือนเดิมครับ ก็คลิกที่ main กับ parameter เนาะแล้วก็ทำการ execute นะครับคลิกที่ปุ่ม execute พี แอล ซี เขาก็จะถามว่าจะส่งหรือจะเขียนไปไหมนะครับ ก็ตอบ yes นะครับก็จะรอให้โปรแกรมโหลดในส่วนของ parameter กับในส่วนของโปรแกรม main นะครับเข้าไปในบอร์ดเนาะก็อย่าลืมนะครับ ตอนที่เราโหลดนะครับ สังเกตก็คือไฟ แอล อี ดี สีเขียวจะต้องติดกระพริบนะครับ มันถึงจะสามารถโหลดได้โดยการกดสวิตช์ให้ลอยนะครับ เมื่อโหลดแล้ว complete แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ปิดไป จากนั้นก็กดบอร์ดนะครับสวิตช์ที่อยู่บนบอร์ดให้อยู่ในโหมด run นะครับ สังเกตไฟสีเขียวก็จะติดค้างนะครับ จากนั้นให้เราทำการคลิกนะครับ ทดสอบโดยการคลิก x ศูนย์ ศูนย์ นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ จะทำงานค้างนะครับ เมื่อเรามีการกระตุ้นที่ x ศูนย์ หนึ่ง นะครับตำแหน่งนี้ x ศูนย์ หนึ่ง นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ก็จะหยุดทำงานนะครับถ้าเราคลิกตัวนี้ใหม่ก็จะทำงานก็หยุดทำงานนะครับ เป็นไปตามโปรแกรมที่เราเขียนนะครับทำงานนะครับ x ศูนย์ ศูนย์ ทุกการคลิกนะครับ y ศูนย์ จะทำงานค้างนะครับ เมื่อท่านยกเลิกการทำงานของ y ศูนย์ ก็คลิกที่ x ศูนย์ หนึ่ง นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ก็จะหยุดทำงานครับโอเค ในส่วนของ set hold ครับคราวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการเขียนนะครับ การเขียนโปรแกรมนะที่มีการ set hold นะครับ แล้วก็มีการ reset อยู่ในตัวนะครับ โดยใช้ตัวโปรแกรมนะครับ หรือคำสั่งคำสั่งที่เราจะใช้วันนี้ก็คือคำสั่ง set นะครับ set กับคำสั่ง reset เนาะ set ก็คือทำให้ทำงานค้างนะครับ ความหมายของ set ก็คือให้ทำงานค้าง ส่วน reset ก็คือยกเลิกนะยกเลิกการทำงานนะครับของ output นะโอเค ตอนนี้จากในโปร ladder ตัวอย่างนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า ตอนนี้เราให้ input x สอง ศูนย์ นะครับ ไปสั่ง เมื่อมีการกระตุ้น x สอง ศูนย์ มันจะสั่งให้ทำการเซตนะครับ หรือทำให้ y ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยทำงานค้างนะครับ แล้วก็เมื่อมีการคลิกที่ x สอง สี่ นะครับเขาก็จะสั่งสั่ง reset นะ R S T ก็คือคำว่า reset นะครับ reset y ศูนย์ ศูนย์ y ศูนย์ ศูนย์ ก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็คล้ายๆกับ ladder ด้านบนนี้นะครับ แต่ว่าลักษณะการเขียนจะเขียนแตกต่างกันนะครับ อันนี้จะใช้ฟังก์ชันหรือคำสั่งพิเศษที่อยู่ในตัว พี แอล ซี นะครับ อันนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ stop share ก็แชร์ตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้ ที่เขียน ladder นะครับ ในลักษณะของการ set กับ reset นะครับขออนุญาตลบ ครับตัวนี้ก่อน โอเค new new ใหม่ดีกว่า new ใหม่ โอเค ไม่ไม่ save นะครับ โอเค โอเค new ใหม่นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยน input ที่เป็น start นะครับ หรือ trig ให้มันทำงานเป็น x ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็จะเริ่มเขียน ladder ก็จะใช้ตำแหน่ง x ศูนย์ ศูนย์นะครับ เป็น input ที่ ให้สั่งให้เกิดการทำงานนะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็คือ เอฟ แปด เนาะก็จะพิมพ์ก็คือ set นะครับ set ก็คือ set นะครับ set y ศูนย์ ศูนย์ ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับในตาของโค้ดโปรแกรม จากนั้นบรรทัดที่สองนะครับ ก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ x ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ในการสั่งให้มันหยุดทำงานนะครับ x ศูนย์ หนึ่ง ก็จะไปสั่งให้ y ศูนย์ ศูนย์ ทำการ reset ก็จะเป็น r s t นะครับ reset เคาะนะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ครับโอเค คราวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็สั่ง convert เนาะสั่ง convert นะครับ แล้วก็ตั้งพารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สองพัน ครับ ตั้งพารามิเตอร์ convert เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ convert ไหมนะไม่ convert ไม่ได้แล้วนะครับเพราะ convert ไปครั้งหนึ่งแล้ว คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปที่ในส่วนของออนไลน์นะครับ write to พี แอล ซี เนาะแล้วก็ทำการ ติ๊กในส่วนของ สอง ตัวนะครับ ก็คือ main กับ พี แอล ซี อ่า parameter นะครับ ก็ทำการ execute นะครับ ก็คือโหลดโปรแกรมเข้าไปในตัวบอร์ด พี แอล ซี ครับสังเกตก็อย่าลืมนะครับ ตอนที่โหลดโปรแกรม ไฟเขียวบนบอร์ดจะต้องติดกระพริบนะครับ เมื่อทำการโหลดเสร็จแล้วนะครับ เนาะให้ทำการคลิกที่ให้การทำการกดนะครับที่ปุ่ม เลือกโหมดแล้วคือรันกับโปรแกรมนะครับ ก็ทำการกดได้เลยนะครับ เมื่อทำการกดตัวนี้เสร็จปุ๊บเราจะทดสอบให้ดูนะครับ ทดสอบให้ดูก็คือ เมื่อเราคลิก input x ศูนย์ ศูนย์ นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ จะทำงานปุ๊บนะครับ เมื่อเราคลิกที่ input x ศูนย์ หนึ่ง นะครับ y ศูนย์ ศูนย์ ก็หยุดทำงานนะครับ โดยใช้คำสั่ง แตกต่างกันก็คือคำสั่งที่เป็น เหมือนที่ ladder ตรงนี้นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง set กับ นะครับ set กับ reset เนาะผลการทำงานจะคล้ายๆกับ ladder ที่สองที่เขียนให้ดูนะครับ โอเค ในส่วนของ การทำงานนะครับของฟังก์ชัน นะของฟังก์ชันที่ ใช้ในการ set hold นะครับ แล้วก็การ ยกเลิกการทำงานนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ จบ การนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ